คุณนุชรถมาใหม่อีกแล้วเหรอครับคันนี้
ใช่ค่ะ
รถอะไรครับ
คันนี้มารีวิวนะคะ Toyota Yaris นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2008 นะคะ เป็นเครื่องนะคะ 1,500 ซีซีนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Limited นะคะ ตัว S ค่ะ
ครับคันนี้ขายราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ราคา 180,000 บาทค่ะ
โอ้ราคาดีมากเลยนะครับคันนี้
ค่ะ
ผ่อนเท่าไหร่ครับ
คันนี้ผ่อนเพียงนะคะ 4,100 นะคะ 25 บาทนะคะ 5 ปียาวๆกันไปเลยนะคะ ตลอดสัญญาค่ะ
ครับได้ครับเดี๋ยวจะรีวิวนำชมภายนอกภายในรถคันนี้นะครับคันนี้ทำสีมาใหม่ทั้งคันนะครับเป็น Toyota Yaris นะครับ 1.5 S Limited นะครับ S Limited นี่เป็นรุ่นพิเศษนะครับมีสเกิร์ตรอบคันนะครับ นี่นะครับ สวยมากคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ สีสวยมากๆนะครับ คันนี้ท่านใดที่หารถใช้อยู่นะครับ เหมาะมากเลยนะครับเป็นรถ city car ประหยัดน้ำมันนะครับ นี่นำชมภายนอกเสร็จเดี๋ยวนำชมภายในนะครับ คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ S Limited นะครับเดี๋ยวดูว่าออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ central lock นะครับ คันนี้เป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าไฟหน้านี่หรี่ได้นะครับ คันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ นี่นะครับลำโพง6ตัวกันไปเลยนะครับนี่7คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับเบาะหนังนะครับ นี่นะครับเบาะหนังคันนี้ไมล์อยู่ที่ 280,000 โลเท่านั้นนะครับ โอเคครับนี่ครับหลังคาเบาะพรมซักเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพสวยมากนะครับ สีไม่มีตำหนินะครับ นี่นะครับ YARIS เป็นเบาะหนัง S Limited หายากมากนะครับรุ่นนี้นี่นะครับจะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง นะครับ รถสวยเดิมทุกซอกนะครับเป็นแม็กขอบ15นะครับ โอเคนี่นะครับ ท่านใดที่หารุ่นนี้ใช้อยู่นะผ่อนราคาไม่แพงเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับ เร่ง นี่นะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับเดิมทุกซอกนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่ขยับนะครับไฟหน้าเดิมๆนะครับคันนี้เป็นไฟ ฮาโลเจนด้วยนะครับ โอเคครับ คุณนุชถ้าลูกค้าสนใจคันนี้เงื่อนไขยังไงบ้างครับ
คันนี้นะคะเงื่อนไขนะคะคันนี้นะคะฟรีดาวน์นะคะมีค่าจัดนะคะไฟแนนซ์ 2,999 บาทนะคะจัดได้ทุกอาชีพเลยนะคะ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างออกได้ไหมครับ
ออกได้ค่ะมีเอกสารครบนะคะมีใบขับขี่สาธารณะออกได้ค่ะ
ค้าขายล่ะครับ
ค้าขายตลาดนัดตลาดเวียนนะคะแผงเล็กแผงใหญ่ออกได้ทุกอาชีพค่ะ
ค้าขายออนไลน์ไม่มีหน้าร้านได้ไหมครับ
ได้ค่ะขอให้มีสต็อกตรวจสอบได้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดลูกค้าอาชีพรับเหมาล่ะครับ
ได้ค่ะอาชีพรับเหมานะคะอยู่แคมป์คนงานนะคะ ระยะเวลาเดือนหนึ่งเราก็ส่งกู้ได้ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำได้เลยค่ะ
อยู่บ้านเช่าล่ะครับ
โอ้ยอยู่บ้านเช่าก็ออกได้ค่ะไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านตัวเองก็ได้ค่ะ
ไม่ค้ำจริงไหมครับ
โอ้ยออกได้จริงค่ะ ลูกค้าลองเข้าไปดูรีวิวของในเพจ KNC รถบ้านสวยได้เลยนะคะ
ไม่มีประวัติผ่อนออกรถเท่าไหร่ครับ
ไม่มีประวัติผ่อนฟรีดาวได้เลยค่ะ
ลูกค้าสอบถามว่าถ้าสนใจติดต่อได้ที่ไหนครับ
ติดต่อได้นะคะที่เพจ KNC รถบ้านสวยหรือจะโทรมาสอบถามได้นะคะที่เบอร์ 0814457959 หรือเบอร์ 0661614499 ค่ะ
เต็นท์อยู่ที่ไหนครับ
เต็นท์อยู่ที่ลาดพร้าว 80 แยก 4 ค่ะ
ถ้าเผื่อลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดช่วยลูกค้ายังไงได้บ้างครับ
อ๋อสามารถจองออนไลน์เซ็นสัญญาทั่วไทยกันไปเลยค่ะ
ครับเต็นท์ KNC รถบ้านสวยรถดีฟรีดาวน์ฝากอะไรถึงลูกค้าไหมครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะคันนี้ผ่อนสบายๆนะคะผ่อนถูกกว่ามอไซค์อีกด้วยซ้ำนะคะไปได้ทั้งครอบครัวนะคะไม่ต้องทนร้อนกันอีกต่อไปนะคะมานั่งแอร์เย็นๆกันดีกว่านะคะคันนี้ผ่อนเพียง 4,000 ต้นๆเองนะคะผ่อนได้ 5 ปียาวๆนะคะตลอดสัญญากันไปเลยค่ะ
ครับโอเคครับเต็นท์ KNC รถบ้านสวยขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความ